ดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อิหยังก่อฮึ
พี่แจ๋นำโชคค่ะ
พี่แจ๋นำโชคอ๋
พี่แจ๋นำโชค
ค่ะ
อ
โอ้แสดงว่ามี
มีที่เด็ดค่ะมีที่เด็ดค่ะ
เลี้ยวส่วนตัว
ครับ
ส่วนตัว
โอ้เจพี่แจ๋นี่ลงเลี้ยว
ค่ะ
ลงเฟซนะฮะ
ลงเฟซ
โอ้แจ๋นำโชค
อ๋อ
ค่ะแจ๋นำ
ส่วนมาก
อืม
โชคลงเฟซ
นี่ ได้เลขแล้วก็สิลงเฟซส่วนตัว
แม่นค่ะก็คนก็สิถูกนำสองงวดสามงวดแล้วค่ะ เพราะว่าก็บ่ค่อยได้บอกผู้ใดเนาะบัด
เออ
เออ
ทีนี้งวดที่แล้วก็เลยได้บอกเพิ่น
อืม
195เพิ่นก็ว่าโอ้
โอ้ ออกตัวโตตัวล่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปซื้อแนวใดล่ะซื้อก็สิถูกหลายอยู่ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลย
อืม
ยกที่ค่ะ2ไร่นี่ให้สร้างเป็นวัด
ที่ส่วนตัวเพิ่น
ว้าว
ที่ส่วนตัวเพิ่นเลยเพิ่นได้เลขนี่แหละค่ะ 195แม่นค่ะ
เลยบ่ค่ะ อืม ถือจนถวายที่ แสดงว่า
ถวายที่ให้2ไร่แต่ที่
เพิ่นสิได้หลายเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่บอกเนาะเพิ่นก็มีแต่บอกเราแต่ว่าแค่ว่าเออเอาไปถวายให้วัดเลย2ไร่ค่ะ
อืมค่ะ
เราก็บ่ได้ถามเพิ่นหลายเพิ่นว่าที่หม้องนี้นี่มันแพงอะนะเพิ่นก็เลยอยากถวายให้วัดมันก็เป็น
จ้า อืม
กุเก่านำค่ะ
เป็น อืม
มีฮอดกระดูกค่ะมีค่ะกระดูกมีของไหโบราณจั่งซี้ของ
โอ้
ครับ
โบราณ
อืม
ค่ะถ้วยจานชามจั่งซี้น่ะแต่กี้เพิ่นก็พากันไปขุดกันอยู่สมัยแต่กี้เพิ่นว่าเนาะคนก็ไปขุดกันหลาย
อืม อืม
จนว่ากรมศิลป์เขาเข้ามาค่ะบ่ให้ไปขุด
ก็คือว่าได้ไปนอน
เจ้าของที่ ก็เลย
ภูมิใหม่พร้อมบ่
แม่นค่ะบัดนี้ เลยได้ไปนอนอยู่ภูมิใหม่ หม้องที่ว่าเพิ่นสิถวายนี่ล่ะค่ะ
ครับ
อืมอืม
บัดนี้ฝันค่ะ
ฝันว่าจั่งใด
ค่ะ ฝันว่า เห็นสมเด็จย่า ค่ะไปเข้าเฝ้าสมเด็จย่า
อืมฝัน
เพิ่นละหันมาแล้วโบกมือให้ค่ะ
อื
ค่ะ
ม โอ
แล้วเพิ่นก็ย่าง้ไป
มาฝันดีแท้นี่
อืมฝันเห็นสมเด็จย่าโบกมือแล้วก็ไป
ฝันดีเด้เพิ่นว่าเนาะ
ฝันดี
แม่นค่ะ
โอ
ฝันดี
เพราะว่าบ่เคยฝันจักเทื่อค่ะเห็นสมเด็จย่านี่เนาะ
้
มันก็ เป็นความฝันที่แบบว่าโอ้ตกใจอยู่เดะค่ะในความฝันก็ได้แต่ว่าเพิ่นก็หันมายิ้มแล้วก็โบกมือให้
ครับ
ค่ะ ในความฝันงวดนี้ค่ะ
อื
ต่องวดเอาต่องวดเลยนี่แหละ
ม ครับ
ค่ะเพราะว่าอยู่ภูมิเพิ่นก็น่าจะ ให้ต่องวดเรานะคิดว่าตัวนี้ล่ะค่ะ
อืมพี่แจ๊ส่วนมากจะบอกคนในวัดอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่แจ๊เป็นแม่บายศรีด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะเฮ็ดบายศรีนำค่ะแล้วก็ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ว่าวุ่นวายกับไผเนาะผู้ใดถามก็จั่งบอกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ โอ้ ครับ อื
ค่ะ
ม
ก็บอกเพิ่นเรื่อยอยู่
แต่รอบเมื่อกี้บอกเขาสามตัวโต๊ดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แม่นค่ะมันเข้า3ตัวโต๊ดค่ะ
อืม
1บอกเพิ่น195มันออก951เนาะค่ะ
ครับ ครับผม บอกถูกมากี่งวดแล้วครับขอโทษนะครับ
2-3งวดแล้วค่ะ
สองสามงวดแล้ว
ค่ะแต่บางครั้งก็จะได้แค่2ตัวก็มี
โอ้
แต่งวดเมื่อกี้นี่ได้เข้า3ตัวโต๊ด
ครับ
ค่ะ
โอ้ยถือว่าแม่นเนาะ ครับนอกจากรัฐบาลแล้วยังมีที่อื่นอีกไหม
ก็มีค่ะหวยฮานอย
โอ
ค่ะหวย้ลาวจั่งซี้น่ะค่ะ
โอ้ได้หมดใช่ไหมครับนี่
ค่ะได้ค่ะฮานอยกับลาว
ครับ
ค่ะ เพราะลาวก็จะมีจันทร์พุธศุกร์เนาะ
ครับวันนี้ใช่ไหมพี่แจ๋
ค่ะมื้อนี้วันจันทร์
โอ
เพื่อได้เอาไปเป็นแนวทางซื้อลาวกันอีก
้ โอ้
มีตัวใดบ่บอกแหน่
ก็ในความฝันก็ว่าตีเป็น945
อืม 945
ค่ะ ในความฝันฝันเห็นสมเด็จย่าแต่ว่าผู้ใดก็ค่ะไปตีความฝันเอาก็ถ้าผู้ใดว่าตีเป็นเนาะค่ะ
945
ครับ
เพื่อว่ามักตัวใดก็ตีเอาตัวที่มักเจ้าของมักแหละ
ครับ
อายุเพิ่นจักปีล่ะค่ะอายุสมเด็จย่า
แต่ว่าทางนี้ 94บ่ค่ะ
โอ้
94 เนาะ
94 อืม
มันตรงกันเลยนะฮะเนาะ
ค่ะ
94แล้วเพิ่นโบกมือแม่นบ่ค่ะเพิ่นโบกมือแบบใด
แม่นค่ะเพิ่นโบกมือให้จั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็ยิ้มแล้วเพิ่นก็ย่างไป
โอ้ ก็เป็นห้าพอแรงเนาะ
โบกมือนี่คือหาบ่
เออ
ห้าตัว
เนาะ
เพิ่นโบกมือแหม
โบกมือเนาะ
ก็เลยตีเป็น
โบกมือเนาะห้าเนาะ
เฮาไปตัดสองตัวก็สิเป็น 94 45
945 ค่ะ กับ95ค่ะ
95มักตัวใดค่ะบัดนี้
ไปตัดเลนเอา ค่ะ
มักตัวใดบัดนี้
มักสี่หา
ก็ใจมักเนาะก็สิมัก94
ครับ
มัก94
ค่ะ
อืมสิวงกลมไว้เนาะค่ะเนาะ
งวดนี้ สองตัวมัก94
กับตัวใดค่ะ ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวค่ะ
โอ
มัก 94
้ ชอบ 94
อืม
ค่ะ
แต่ว่าคันฝันเห็นสมเด็จย่านี่บ่น่าสิกลับหัวเป็นหกหรอกเนาะ คันฝันเห็นเพิ่นนี่สิเป็นเก้าแม่น
เพราะว่าเพิ่นกษัตริย์เนาะ ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นเก้าแล้วบ่กลับดอกค่ะ
อืม ก็
คิดว่าเป็นเก้า
เป็นเก้าเนาะ
อืม
FC เคยฝันแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเพราะว่า ก็ส่งอยากตียากแน่เนาะ
ครับ
แม่นเพราะว่า
ค่ะก็เอาอายุเพิ่นไปเลย
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังเดะยกมืออย่างเดียวบ๊ายบายให้จั่ง
อืม
อืม
ซี้อย่างเดียวแหมเราก็บ่รู้ความหมายของเพิ่นเนาะเราก็ตีแบบตามที่ความหมายของเราเข้าใจ
ครับผม
เรา
ค่ะ
ครับ
ก็ตีเป็น945ค่ะ
คือบ่ต้องกลับเป็นหกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะบ่กลับหัวค่ะ
เพราะว่าคันฝันเห็น สมเด็จย่านี่น่าจั่งใดก็ต้องยืนพื้นเก้าเนาะ
แม่น แม่นค่ะยังไงก็เก้าเพราะว่าสายกษัตริย์
บัดนี้ ซื้อจักเที่ยบ่ค่ะพี่หรือว่าบอกเขาอย่างเดียว
ก็ส่วนมากก็มีแต่บอกค่ะ
อืมแล้วแต่เขาสิทำบุญนำ
ค่ะ แม่นค่ะแล้วแต่เพิ่นสิทำบุญนำ
ตอนนี้สิเฮ็ดหยังค่ะตอนนี้มีแนวเฮ็ดบ่
ก็เพิ่นก็ถวายที่แล้วก็สิสร้างนั่นตั่วบัดนี้
อืมก็พี่ก็เลยสิไปร่วมบุญนำเพิ่น
ค่ะ แม่นแม่นค่ะก็สิไปร่วมนำเพิ่น
ไปสร้างวัดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะสิสร้างเป็นวัดล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นใจเพิ่นอยากให้เป็นที่2ไร่นี่ให้เฮ็ดเป็นวัดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แต่ว่าสองไร่มันเฮ็ดวัดบ่ได้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสำนักสงฆ์ก่อน
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละครับ
อ๋อ
ที่ว่าได้ยินเพิ่นเว้ามาใช่
โอ้ครับต้องมันต้อง 3 ไร่ใช่ไหมอาจารย์
โอ้แสดงว่าเพิ่นต้องถืออีกถวาย
โอ้
แม่น
อีกเลยนี่เนาะ
แม่นแสดงว่าต้องถูกอีกต้อง
แม่น
งวดนี้เนาะพี่แจ๋เนาะ
ถวายอีกแม่น
อืม
งวดนี้งวดนี้ค่ะ
โอ
อ้าว
เอาไป้ต่องวดเลย
แต่ว่าคันซื้อเองนี่พี่แจ๊ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ซื้อบ่ได้ ส่วนมากก็จะบอกคนฝันแล้วก็จะบอกค่ะ
ค่ะ
ความฝัน
โทรมาก่อน
ค่ะสิได้นำความฝัน
คือ จะบอกอย่างเดียว
แล้ว ค่ะบ่ซื้อเจ้าของบ่ซื้อ
อืมพี่เพิ่นจะเป็นคนมีเซนส์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนมากก็สิเขาถูกเขาจั่งมาให้ทำบุญนำจั่งซี้แม่นบ่จ้า
แม่นค่ะแม่นส่วนมากก็ถูกแล้วก็มาทำบุญนำเราก็ไปเฮ็ดบุญต่อจั่งซี้ค่ะ
ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้น อ๋
ครับ
ค่ะ
อค่ะ
ก็ไปเฮ็ดบุญต่อเพราะว่าทางนี้ก็มักไปอยู่แล้วจั่งซี้นะไปทำบุญหม้องนั้นแหน่หม้องนี้แหน่ไปเรื่อยค่ะการทำบุญ
ก็ อืม ครับ 945อืม
งวดนี้ก็ขอให้บอกถูก
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้
แต่ว่าก็ FC ก็ตีช่วยกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ว้าวถูกจนถวายที่2ไร่นะฮะ
ค่ะ
อืม
ให้วัดนะครับผม
ค่ะแต่ว่าถ้า
ค่ะเอาเฮ็ดให้ FC เบิ่งอีกแหน่ค่ะท้ายคลิปว่าสมเด็จย่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเว้าหยังบ่
เขาโบกมือโบกมือแบบไหนฮะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังแหมค่ะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดท่าใดเพิ่นเฮ็ดท่าใด
เพิ่นย่างกายมาแม่นบ่เรานั่งอยู่ค่ะ
อืม
อ่า
เพิ่นก็หันมาแล้วเพิ่นก็โบกมือแล้วเพิ่นก็ยิ้มให้แหมค่ะจั่งซี้
เออ
อื
เฮ็ดให้จั่งซี้อย่าง
มี
ม
เดียวแล้วเพิ่นก็
แต่เลขห้าแหล้วเนาะ <laughs> โบกมือเนาะ
ค่ะแล้วเพิ่นแม่นเพิ่นโบกมือให้จั่งซี้แหมแล้วเพิ่นก็ย่างไปกลับค่ะออกไปเลยค่ะ
โอ้
ส่ำนั้น
แม่นค่ะ บ่ได้เว้าบ่ได้อิหยังค่ะ
สมเด็จย่าก็เป็นเก้าแล้วมือก็เป็นห้าก็เป็น 95บัดนี้อายุเพิ่น94
95
ค่ะ
ก็เลยมีห้าใส่นำ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นโบกมือเดะ
อ
อ
แหมค่ะก็เลย
ืมื
ม
ตีว่าเป็นห้าจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
ค่ะเอาโซ่
ถือว่าฝันดีนะครับพี่แจ๋ถือว่าฝัน
ค่ะ
ยกให้เบิ่งเลยค่ะบาดนี้
ดีนะฮะ ฝันเห็นกษัตริย์เนาะ
ฝันดีมากเลย
ครับผม
สิบ่แตกสามพุ่นบ่พี่น้อง
อืม
อันมาทางนี้นำแน่เด้อ
เอาแคปหน้าจอนะครับผม
ค่ะ โอ้ยคอยเลื่อนมา
อันนี้ฝันดีแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือความฝันนะคะ
แคปหน้าจอไว้นะฮะ แนวทาง
ค่ะ
เป็น
945 944595 นะคะเป็นแนวทาง
หันให้ทั่วๆหน่อย หันทำ
มักจังตามเนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นเพียงแค่แนวทาง